เดี๋ยวทักก่อนจ้ะทักก่อน คุณอุไรวันจ้า ได้ยินไหมจ๊ะเนี่ย เสียงยังชัดอยู่เนาะ คุณวันพิมพ์คีตพันธ์สังวรจ้า คุณพิมพ์บอกไม่ได้ยินเสียง อาจารย์วสันต์บอกชัดเจนเอ๊ะตกลงยังไงเนี่ย อ๋อชัดเจนนะ คุณณัฐรัตนภาคจ้า คุณนิธิการธีระปฏิสัมพิทาจ้า คุณบุญยิ่งธรรมรักษาจ้า ปึ๊บปึ๊บ คุณพิไลพรประทุมจ้า คุณวิโรจน์จวนะ คุณนงธนัทภักดิ์ รัศมีจันทร์จ้า คุณจันทิมา เกรียงไกรสุขนะจ๊ะ อาจารย์วสันต์พัทวี คุณสายพินเป็นสว่างจ้ะ คุณยาดาบุญรอด คุณเสริมศรีพัฒประพงศ์ ไม่ได้ยินอีก เสียงบ่อยมากค่ะ เสียงค่อยใช่ไหม ตอนนี้ได้ยินชัดเจน หลวงพี่ชาญชินพันโทจา คุณชยาวัฒน์ชาววัย คุณเฉลยศรีพันเพ็งจา คุณละเมียดจันทรมณีจ้ะ คุณวิจิตรสมุทรปราการ คุณนิธิมาจ้า คุณจิราพรทองสุข คุณยิ่งยศยอดสา คุณประเทืองเพ็ญปราง คุณพิมมาลีจ้ะ คุณวริยาสาคเรศนะพี่จริงเนาะ คุณสิริพรจึงวัฒนมงคลนะพี่ต้อยนะ คุณสุทธิวรรณรัตนธรรมจา คุณสุนันท์ศูนย์เจ็ดสอง อนุโมทนาให้ได้บุญเยอะๆกันทุกคนนะจ๊ะ อ่ะเราทบทวนเรื่องราวของสรทดาบสนิดนึงเนาะ คงลืมลืมไปเยอะแล้วมั้ง สอเสือเราเรือทอทหารนะ อ่านว่าสรทะ เป็นอดีตชาติของพระสารีบุตร เมื่อหนึ่งอสงไขยกับ แสนกับที่แล้ว ท่าน บวชเป็นดาบส มีลูกศิษย์ เจ็ดหมื่นสี่พัน คน ทั้งหมด ฝึกสมาธิ จนได้อภิญญาห้าสมาบัติแปด แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ได้เนรมิต สร้าง เจดีย์ดอกไม้ เจดีย์ดอกไม้ หรือดอกไม้เจดีย์นะ ที่มีความสูงถึงหนึ่งโยชน์ หนึ่งโยชน์คือสิบหกกิโลเมตรนะ เป็นเจดีย์ที่เป็นทรงกลม มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ชั้น เรานึกภาพธรรมกายเจดีย์ของเราอะเอาส่วนที่เป็นพุทธรัตนะนะ กับส่วนที่เป็นธรรมรัตนะออก ให้เหลือแต่สังฆรัตนะ มีสี่ชั้น ไว้เป็นที่ประทับ นั่งของพระอโนมัทสีพุทธเจ้า กับเหล่าพระอรหันต์อีกหนึ่งแสนองค์นั่งอยู่บนดอกไม้เจดีย์เนี่ย นึกภาพตามเนาะเจดีย์ทรงกลม แล้วก็เป็นชั้นๆน่ะเหมือนธรรมสังฆรัตนะ ของธรรมกายเจดีย์ ชั้นสูงที่สุดหนึ่งโยชน์สิบหกกิโลเมตรเป็นที่ประทับของพระอโนมัทสีพุทธเจ้า ชั้นที่สอง อันนี้นับจากบนลงล่างนะ <laughs> นับจากบนลงล่างนะชั้นสูงสุดรองลงมา ก็สูงสิบสองกิโลเมตรนะ เป็นที่ประทับของพระอัครสาวกทั้งสอง รองลงมาอีก แปดกิโลเมตรสูงแปดกิโลเมตร ก็เป็นที่ประทับของเราพระอรหันต์ จำนวนหนึ่ง ลงมาอีก เอ๊ะที่จำตัวเลขไม่ได้แล้วว่าสูงเท่าไหร่นี่ ก็เป็นที่นั่งของพระนวกะแต่ก็เป็นพระนวกะที่เป็น พระอรหันต์นะ ส่วน ดาบสทั้ง เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ยืนอยู่บนพื้นแล้วก็ล้อมดอกไม้เจดีย์ไว้ ยืนประนมมือเนาะ แต่ก่อนจะยืนอย่างนั้นน่ะสรทดาบส ได้สั่งลูกศิษย์ให้ไปนำภัตตาหาร ก็เป็นภัตตาหารจากป่านั่นแหละ ผลไม้รากไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ให้มาถวาย พระอโนมัตสีพุทธเจ้ากับเหล่าพระอรหันต์ก่อน พอท่านฉันภัตตาหารเสร็จ พระอโนมัทสีพุทธเจ้ากับพระอัครสาวกทั้งสอง รวมทั้งพระอรหันต์อีกเจ็ดอีกหนึ่งแสนก็เข้านิโรธสมาบัติเลย นั่งอยู่บนเจดีย์ดอกไม้นะและนั่งเข้านิโรธสมาบัติ ส่วนดาบส เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ยืนล้อมเจดีย์ดอกไม้ยืนอยู่ในท่าพนมมือ ส่วนสรทดาบสก็ ยืนอยู่บนชั้นสูงสุด ถือ ฉัตรดอกไม้หรือร่มดอกไม้คงเป็นดอกไม้ใหญ่ๆนะ ก็ไม่รู้ใหญ่โดยธรรมชาติหรือใหญ่โดยฤทธิ์ก็ไม่รู้ละ กางกั้นพระโนมทัสสีพุทธเจ้าอยู่ ทั้งพระอโนมัทสีพุทธเจ้าพระอัครสาวกทั้งสองและพระอรหันต์อีกหนึ่งแสน ก็เข้านิโรธสมาบัติเลย นั่งขัดสมาธิเข้านิโรธสมาบัติ นิโรธสมาบัติคืออะไร นิโรธสมาบัติเป็นสมาบัติขั้นที่เก้า มีแต่พระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาเท่านั้นจึงจะสามารถทำได้ เรียกว่าสัญญาเวทายตนิโรธฌาน ถ้าเป็นนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ทำได้อย่างมากที่สุดก็สมาบัติแปด มีปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌาน เนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ไปได้แค่แปดทีเนี้ย ไม่สามารถไปถึงขั้นที่เก้าคือสัญญาเวทายตนิโรธฌานได้ นอกจากพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ทั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอโนมัทสีและเหล่าพระอรหันต์ก็เข้านิโรธสมาบัติ เจ็ดวันเจ็ดคืน สรทดาบสก็ยืนอย่างนั้นแหละ เจ็ดวันเจ็ดคืนเหมือนกัน เรายืนได้ไหม ยืน เจ็ดวันเจ็ดคืน แต่ดาบสอีกเจ็ดหมื่นสี่พัน พอถึงเวลาก็ไปหาอาหารก่อนนะ ไปหาอาหารทานอาหารให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมายืนใหม่ ก็ยืนเหมือนกันนะ แต่ ถึงเวลาก็ไป หาอาหารในป่าทานเสร็จก็เข้ามายืนเหมือนกันยืนยืนประนมมือ แต่สรทดาบส ยืนนิ่งๆ ไม่กินไม่ดื่มไม่ถ่าย ยืนอย่างนั้นเนี่ย เจ็ดวันเจ็ดคืน ยืนได้ไงเนาะ นั่งก็ไม่ได้ เคยได้ยินนะว่าที่วัด น่าจะเป็นวัดไต้หวันนะ เคยมีมีมีการปรารภความเพียรแบบอิริยาบถสอง เออ ของเมืองไทยนี่อิริยาบถสามใช่ไหม คือ ยืนเดินนั่งไม่นอน แต่มีวัดหนึ่งนะในจีนเนี่ยจะไม่ได้ว่าจีนแผ่นดินใหญ่หรือไต้หวันเนี่ย มีการปรารภความเพียรแบบอิริยาบถ สองเท่านั้นคือ ยืนกับเดิน โอ้โห แต่ก็มีเชือกให้นะ มีเชือกขึงขึงขึง ขึงถ้าไม่ไหวก็พิงยืนพิงเชือกถ้าไม่ไหวก็ยืนพิงเชือก ลองบ้างไหม <laughs> สงสัยพับคาเชือกนั่นแหละ พอเข้านิโรธสมาบัติไปแล้วเนี่ยนะเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ย ก็จะ ไปถึง จุดที่เรียกว่า บุญศักดิ์สิทธิ์ นะ ไปถึงบุญศักดิ์สิทธิ์ ไปถึงแหล่งกำเนิดของบุญศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ พอครบเจ็ดวันก็ออกจากสมาบัติ ไม่ได้ออกมาเปล่านะ เอาบุญศักดิ์สิทธิ์มาด้วย บุญศักดิ์สิทธิ์คืออะไร บุญศักดิ์สิทธิ์คือบุญที่มีอานุภาพมาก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  ใครได้บุญศักดิ์สิทธิ์นี้นะ จะส่งผลทันตาเห็นไม่เกินเจ็ดวัน บุญศักดิ์สิทธิ์ เอาบุญศักดิ์สิทธิ์มาด้วย ใน บันทึกในอรรถกถาบันทึกไว้ว่า พอครบเจ็ดวัน พระอโนมัทสีก็ ลืมตาออกจากนิโรธสมาบัติ พระอัครสาวกทั้งสองกับพระอรหันต์อีกแสนหนึ่งก็ลืมตาออกจากนิโรธสมาบัติเหมือนกัน จากนั้นพระอโนมัทสีก็ให้พระอัครสาวกเบื้องขวาคือ พระนิสภะชื่อนิสภะนะ แสดงธรรม พอพระนิสภะแสดงธรรมเสร็จก็ให้พระ อัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระอโนมะ แสดงธรรม แต่โดยเซนส์หลวงพี่นะ หลวงพี่ว่ามันข้ามขั้นตอนไปนิดหนึ่ง โดยเซนส์นะ โดยเซนส์นะ คือเขาไม่ได้บันทึกไว้ในตำรา แต่โดยเซนส์นะ ว่า เจ็ดวันเนี่ยไม่ได้ฉันอะไรเลยนะ งั้นพอลืมตามาแล้วเนี่ย น่าจะฉันก่อน <laughs> โดยเซนส์นะ ลืมตามาปุ๊บ สรทดาบสก็น่าจะให้ดาบสบริวาร เจ็ดหมื่นสี่พัน เนี่ย ไปนำภัตตาหารมาถวายก่อนนะ คือ ไม่ได้ฉันอะไรมาเจ็ดวันเนี่ย อยู่ๆจะให้มาเทศเลยนี่นะ มัน มันไม่ make sense เท่าไหร่ โดยเซนส์นะ แต่ถ้าจะให้รู้จริงก็ต้อง ทำไงจ๊ะ อธิษฐานนะ วันหนึ่งให้ได้ไปรู้ไปเห็น <laughs> ถ้าถวายภัตตาหารเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นแหละ บุญศักดิ์สิทธิ์จากศูนย์กลางกายของเราพระอรหันต์ ก็จะมายังศูนย์กลางกายของสรทดาบสกับ ลูกศิษย์อีก เจ็ดหมื่นสี่พัน คนนี่ โอ้โห แค่บุญศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวก็เหลือเฟือแล้วนะ ไม่ใช่เหลือเฟือเข้าไป ก็เยอะแล้วนะ นี่แสนองค์อ่ะ บุญศักดิ์สิทธิ์จากพระอรหันต์แสนองค์นะ ไม่ธรรมดานะ เยอะเนอะ หลังจากนั้นจึงค่อยให้พระนิสภะ แสดงธรรมอัครสาวกเบื้องขวานะ พอพระนิสภะแสดงธรรม สรทดาบสเห็นก็ รู้สึก รู้สึกไงจ๊ะ ถ้ายุคนี้ก็ ภาษาเราเราก็ องค์นี้เท่จังไง อะไรอะไรประมาณเนี้ย โอ้ทำไมองค์นี้เท่อย่างนี้เนี่ย อยากเป็นแบบนี้มั่งอ่ะ รู้สึกอยากเป็นแบบนี้มั่งเนี่ย ก็เป็นพุทธประสงค์อยู่แล้ว เพราะรู้อยู่แล้วว่าสรทดาบสสร้างบารมีมาเพื่ออะไร ตอกย้ำ โอ้เท่จังอยากเป็นอย่างนี้มั่ง พอพระนิสภะแสดงธรรมจบก็ให้อัครสาวกเบื้องขวาคือพระนิสอโนมะแสดงธรรมต่อ พอพระอโนมะแสดงธรรมก็ นึกถึงเพื่อนรักเลย เพื่อนรักเพื่อนรักชื่อ สิริวัฒน์ นี่ทบทวนนะนี่ทบทวนเนี่ย สงสัยวันนี้ไม่ได้ไปไหนอะแค่ทบทวนเนี่ยก็หมดเวลาแล้ว เพื่อนรักชื่อสิริวัฒน์ อยากให้เพื่อนรักเนี่ย ตั้งความปรารถนาเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย ส่วนเราจะตั้งความปรารถนาว่าจะเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พอพระอโนมะ อัครสาวกเบื้องซ้ายแสดงธรรมจบ พระพุทธเจ้าอโนมทัสสีก็แสดงธรรมต่อ พอพระองค์แสดงธรรมจบ ดาบส เจ็ดหมื่นสี่พัน เป็นพระอรหันต์หมดเลยนะ เป็นหมดเลย ยกเว้น อาจารย์ หรือหัวหน้าคือสรทดาบสองค์เดียว ไม่ได้เป็น เพราะใจลึกๆแล้วอยากจะตั้งความปรารถนาอยากจะเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พอจบปุ๊บ ดาบสทั้ง เจ็ดหมื่นสี่พัน ก็ขอบวช พระอโนมัตสีพุทธเจ้าก็ประทานการบวชให้แบบ เอหิภิกขุอุปสัมปทาคือบวชด้วยฤทธิ์เนี่ยบวชด้วยฤทธิ์ เนื่องจากเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เลยประทานการบวชแบบสั้นๆว่า เธอจงเป็นภิกษุเถิด แค่นี้ คือเป็นพระอรหันต์ก่อนบวชอ่ะ ก็จะประทานการบวชด้วยพุทธวาจาเธอจงเป็นภิกษุเถิดแค่นี้แหละ ผมเผ้าหนวดเคราหายไปเลยฟุบกลายเป็นทรงโล้น อัฐบริขารของดาบสก็เปลี่ยนเป็นอัฐบริขารของพระภิกษุ ส่วนจะ บวชวันนั้นเหมือนกับพระเถระกี่พรรษานี่อีกเรื่องหนึ่งแล้วอยู่ที่กำลังบารมี พอ จบปุ๊บสรทดาบสก็ ตั้งความปรารถนาเลยพระพุทธเจ้าข้านี่ ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าเลยนะ ได้ทำมาทั้งหมดเนี่ย แด่คณะสงฆ์แด่เหล่าพระอรหันต์ทั้งหนึ่งแสนรูป โดยมีพระพุทธองค์เนี่ยเป็น ประมุข ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง ในอนาคตเถิดนี้ พระอนุมัตสีก็ ตรวจดูเลยนะตรวจดู ตรวจดู ในศูนย์กลางกายของสรทดาบส ก็พบว่า จะสมปรารถนา ตรวจดูบุญนะ ในบุญก็จะมีผังนะ ก็ดูผังนะ ผังเป็นยังไง ผังแน่น โอเคก็พยากรณ์ อีกหนึ่งอสงไขยกับแสนมหากัปเธอจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสมณโคดมพุทธเจ้า พยากรณ์ โอ้ดีใจมากเลย เหมือนจะได้เป็นพรุ่งนี้อะ แต่อีก หนึ่งอสงไขยกับแสนมหากัป มาถึงตรงนี้น่าคิดนะ น่าคิดทีเดียว บุญศักดิ์สิทธิ์ขนาดนั้นนะ ซึ่งบุญศักดิ์สิทธิ์ ทำบุญกับพระอรหันต์ ที่ออกจากนิโรธสมาบัติ เจ็ดวันเนี่ยนะ บุญจะส่งผลภายในไม่เกินเจ็ดวันนะ แต่นี่แสนองค์นะ กว่าจะส่งผลเนี่ยนะ ใช้เวลาหนึ่งอสงไขยครับ แสนกัป แสดงว่า อัครสาวกเนี่ยต้อง มีบุญมากๆนะถึงจะเป็นได้นะ ต้องสั่งสมบารมียาวนาน และบุญเนี่ย ก็ใช้ระยะเวลานะในการส่งผล เออเรารอได้ไหม เป็นเราเรารอได้ไหม บุญในวันนี้ ที่เธอทำในวันนี้ ที่ ผู้เข้าซูมทั้งหลายจะทำในวันนี้สมมุตินะสมมุตินะนี่สมมุตินะ นี่ผู้ที่เข้าซูมทั้งหลายในวันนี้ทั้งในห้องส่งด้วยนะ ทั้งพระทั้งญาติโยมเนี่ย จะส่งผลอีกหนึ่งอสงไขยกับแสนกัป ข้างหน้า <laughs> เราเราได้ไหม เราได้โอ้ใครตอบมาเนี่ย